เอาจักรยานเก่านะคะ ตั้งหลายสิบปีแล้วเอามาใช้นะคะ ทุกอย่างพังหมดแล้วนะคะ มีได้แต่เท้าถีบนะคะ แต่ก็ยังดีลองดูก่อนเพราะว่าตัวเองไม่มั่นใจซื้อของมาแล้วเดี๋ยวเป็นราวตากผ้าใช้ของเก่าดีที่สุดนะคะ ดูซิว่าเราจะใช้ได้ขนาดไหนนะคะ ก็ทำ cardio นะคะ ช่วงนี้เริ่มกลับมา lean ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจอยู่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะต้องลอง cardio ดูนะคะว่าจะไปได้แค่ไหนนะคะ ปกติธรรมดาเนี่ยถ้าเรา สุขภาพเราดีเราแข็งแรงเราฟิตเนี่ยนะคะ ช่วงไหนที่เราฟิตฟิตเนี่ย เราก็จะสบายเลยนะคะ การ cardio 10-20 นาทีเนี่ยมันสบาย แต่ว่ายันล้างลาไปนานในเรื่องของการ cardio การวิ่งการออกกำลังกายเนี่ยได้แต่ weight training เนี่ย weight training มันรักษามวลกล้ามเนื้อ แต่ว่าถ้าเราจะให้ผลในเรื่องของการเต้นของหัวใจความแข็งแรง หรือว่าแม้กระทั่งการที่เราจะ burn ไขมันเนี่ยในระยะยาวเนี่ยนะคะ ต้องทำควบคู่2อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจะไปได้ขนาดไหนสู้ๆค่ะ